ชาร์จเร็ว 65 วัตต์เลยนะคะ ชาร์จ 3 นาทีเล่น PUBG ได้ 3 รอบเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับต้านะคะในช่อง J9 Channel นะคะ วันนี้นะคะต้าก็จะมาพูดในเรื่องของ realme 7 Pro ตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าตัวใหม่ของเราค่ะ ก่อนที่จะมาพูดในเรื่องของ realme 7 Pro ค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ smartphone หรือสินค้าอุปกรณ์นะคะ สามารถตรงไปที่ J9 ทุกสาขาเลยค่ะ หรือลูกค้าไม่สะดวกนะคะ สามารถสั่งผ่านออนไลน์ได้ค่ะ ทาง @line J9 Phone นะคะ แล้วก็อีกช่องทางนะคะเป็น Facebook นะคะ J9 Phone ค่ะ เรามีบริการส่งฟรีให้ทั่วประเทศนะคะ
ใหม่ realme 7 Pro เก็บทุกภาพได้ง่ายอย่างมืออาชีพ
ค่ะวันนี้มาพูดในของ realme 7 Pro กันนะคะ realme 7 Pro ตัวนี้ค่ะ ชาร์จเร็ว 65 วัตต์เลยนะคะ ชาร์จ 3 นาทีเล่น PUBG ได้ 3 รอบเลยค่ะสำหรับคอเกมเลยนะคะตัวนี้ค่ะ แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์นะคะ ชาร์จไว 65 วัตต์ลูกค้ามีข้อสงสัยนะคะว่าชาร์จไว 65 วัตต์นี้อันตรายหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่นะคะ realme ของเราค่ะมีระบบป้องกันภัยถึง 5 ชั้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อะแดปเตอร์ realme ค่ะ สามารถรองรับการชาร์จได้กับทุกแบรนด์นะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของกล้องค่ะของ realme ให้ความละเอียดถึง 64 ล้านพิกเซลเลยนะคะ ส่วนกล้อง Wide ค่ะ Ultra Wide นะคะเราสามารถถ่ายมุมกว้างได้ถึง 119 องศาค่ะ ส่วน Macro Portrait นะคะ เรามีความละเอียดถึง 2 ล้านพิกเซลนะคะ realme 7 Pro ค่ะ มันจะมีลูกค้านะคะที่ว่าไม่เชี่ยวชาญแบบการถ่ายภาพนะคะ เราสามารถถ่ายภาพได้ง่ายเลยด้วยโหมด AI Pro ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบถ่ายวิดีโอกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชัน AI Pro Pro Mode นะคะ เราสามารถถ่ายวิดีโอค่ะเราสามารถปรับแสงได้นะคะ วิดีโอทั่วไปเราไม่สามารถปรับแสงได้ค่ะ แล้วก็จะมีโหมด AI Color Mode นะคะ จะเป็นโหมดที่ว่าสามารถถ่ายภาพบุคคลนะคะ สวยง่ายๆ แค่คลิกเดียวค่ะ มันจะมีโหมดว่าขาวดำใช่ไหมโหมดลูกค้าค่ะจะเป็นสีนะคะ แล้วก็ภาพพื้นหลังก็จะเป็นแบบขาวดำ ตัวนี้ค่ะมันจะมีฟังก์ชันที่เราสามารถถ่ายภาพจากหน้าจอได้เลย เหมือนเราถ่ายวิดีโอไปค่ะ แล้วก็อยากได้มุมแบบเผลอๆใช่ไหมเราก็สามารถแคปหน้าจอจากภาพได้เลยค่ะ แล้วก็ถ่ายภาพกลางคืนนะคะ ลูกค้าแบบว่ากลัวแบบถ่ายไม่ชัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใน realme 7 Pro มี Super Nightscape 4.0 ค่ะ เราสามารถถ่ายภาพกลางคืนง่ายๆ โดยไม่ต้องปรับแสงเพิ่มค่ะ จะเก็บทุกรายละเอียดเลยนะคะ ส่วนกล้องหน้าของ realme ตัวนี้นะคะ มีความละเอียดถึง 32 ล้านพิกเซลค่ะ AI Beauty นะคะ เก็บทุกรายละเอียดเส้นผมใบหน้าฉากหลังเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็นะคะ realme 7 Pro ตัวนี้ค่ะ จะใช้ CPU Snapdragon นะคะ เล่นเกมกราฟิกลื่นไหลแน่นอนค่ะ 7 Pro ตัวนี้นะคะก็จะมีดีไซน์ใหม่ 2 สีนะคะ จะเป็นตัวนี้ก็คือจะเป็นสี Mirror Blue นะคะ แล้วก็อีกสีนึงจะเป็น Mirror Silver นะคะ แล้วก็ realme 7 Pro ตัวนี้นะคะ มีเทคโนโลยีเคลือบสีถึง 21 ชั้นค่ะ ด้านหลังจะไม่มีรอยนิ้วมือนะคะตัวนี้ แล้วก็ทั้งเครื่องค่ะ ได้รับมาตรฐานจาก TUV เลยนะคะ realme 7 Pro ตัวนี้มีราคาเพียง 1990 บาทนะคะ มีสเปคแรงความจำเยอะนะคะถึง 128 GB นะคะ ได้แรม 8 นะคะตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ realme 7 Pro ค่ะ สามารถซื้อได้นะคะที่ร้าน J9 ทุกสาขานะคะ หรือไม่ก็สั่งผ่านออนไลน์ได้นะคะ ในทาง @line J9 Phone หรือไม่ก็ Facebook J9 Phone ค่ะ บริการส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ ค่ะ วันนี้น้องต้าขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ